วัสดีครับเจอเจออีกหนึ่งคลิปนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะหลังจากมาดูเจ้าตัวนะครับเจ็ดห้ากับแปดแปดไปนะครับ ไม่ไหวนะครับผมก็เลยมาตัดสินใจ เอาตัวเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นะครับ เป็นตัวเก่าที่ก่อนจะเป็นพัฒนาเป็นเจ็ดห้านะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือคันที่สามของผมนั่นแหละนะครับผมมีห้าเจ็ดแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาขยับเป็น ตอบโจทย์คือ ในการใช้งานของผมนะครับ มันเป็นรุ่นกลางที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ เหมาะสมในการใช้งานของผมนะส่วนตัวผมนะ เป็นรถขนาดกลางที่ลงตัวที่สุดนะครับของ ตัวนี้เลยในความคิดของผมนะ อ่า เพราะรุ่น เอ็ม เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะมันเป็นขนาดใหญ่ไปแล้วนะครับ เป็นรุ่นใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับผมอ่าแต่ถ้ารุ่นกลางเนี่ยลงตัวคือเจ็ดสิบนะครับ เท่าที่ผมดูแล้วก็ศึกษาดูนะครับอ่า หกสอง รุ่นกลางไหมมันก็ เป็นรถแบบพอกระเทินนะครับ กระเทินนิดนึงนะครับ <laughs> ก็เลยเออมาดูเจ็ดสิบผมว่าลงตัวนะครับ ด้วยสเปคด้วยสรีระและความสวยความงามนะครับผม ผมว่ามันโอเคลงตัวเลยนะครับ มันก็ ตอบโจทย์ในการทำงานผมได้เยอะนะครับคันนี้ก็มีแคมเปญดีๆ แคมเปญก็คือโปรโมชั่นดีๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่น่าจะเลิกผลิตแล้วหรือผลิตส่งนอก ประมาณนี้นะครับผมอ่า หนึ่งก็คือเป็นรถขนาดกลางนะครับผมน้ำหนักก็ลงตัวนะครับ งานไร่ก็สบายนะครับ งานนาแห้งก็ได้นะครับผม ก็ ในการใช้งานของผมครับ ผมได้คำนวณดูแล้วมันก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ และ ที่แน่ๆสบายกระเป๋านะครับ สบายกระเป๋าในค่างวดปีนะครับ ในค่างวดปี นะฮะ ค่างวดปีก็ไม่แรงนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ อันนี้คือ ทำสัญญาแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเรียบร้อยนะฮะนัดรับวันเสาร์นี้นะครับ เอ่อก็มาเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี หน่อยครับผมเพื่อนๆหน่อยครับ ให้คำแนะนำด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหนึ่งก็คือ ถามว่าทำไมไม่เอาหลายคนก็อาจจะถามว่า ไม่เอาเจ็ดห้านะฮะ ก็อยากได้อยู่แต่ เนื่องด้วยคุณทรัพย์นะครับ และการจ่ายคำนวณงวดเป็นปีเนี่ย ถือว่า เป็น อะไรที่หนักนะครับ ใครที่ไม่เคยมีหรือใครที่มีเนี่ย จะรู้ดีนะครับ ว่างวดปีเนี่ยมันมันมาแต่ละทีเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ ปีไหน ผลผลิตทางการเกษตรหรือรายได้ของเราไม่ถึงเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเอาตามกำลังตัวเองนะครับ เอาตามกำลังตัวเอง ส่งไว้และเหลือเหลือเงินใช้แบบ ไว้บำรุงรักษาไว้เติมน้ำมันไว้ ให้ครอบครัวซื้อกินซื้ออยู่นะครับเออพอได้หายใจคล่องนะครับ ก็เอาตัวนี้แหละนะครับผม เออเพราะมองแล้วว่า ทำเกษตรกรผมปลูกไร่มันนะครับ ส่วนใหญ่ไร่มันก็ ประมาณ สี่สิบห้าสิบห้าสิบไร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้าสิบไร่มันก็ รับจ้างด้วย ก็มองถึงค่าเอาไปรับจ้างมันก็น้ำมันมันก็ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ อ่าอย่างเจ็ดห้าถ้าผมเอาเจ็ดห้านะใครๆก็จะบอกว่าเอาเจ็ดห้าไปเลยนะฮะหนึ่งก็คือ ผมรับก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเจ็ดห้าไปก็สองร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ไปก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ผมอยากได้คันนี้เพราะว่า ผมอาจจะปล่อยห้าเจ็ดนะครับผมห้าเจ็ด คืน เพราะว่าหนึ่งก็คือตัวห้าเจ็ดเนี่ยมัน ถามว่าใช้ดีไหมดีดีอยู่นะครับ ดีระดับหนึ่งนะครับผมแต่ผม ว่ามันมันมันยังไม่ครบเหมือนเกรดศูนย์นะครับด้วย option ด้วยสรีระด้วยความลงตัวสวยงามน้ำหนัก และก็แรงนะครับ หนึ่งแรงม้านี่แหละครับสำคัญนะครับผมเนาะอ่านี่แหละนะครับ ผมก็เลยเลือกเอาคันนี้นะครับอันนี้ อ่ะมาดูข้างข้างบนก่อนเดี๋ยวพามาดูรอบล่างนะครับอืมเขาก็ให้ยางตัวนี้มาด้วยนะครับ ผมเขาท่านะครับ สวยงามนะครับเบาะก็ดีไซน์ โอเคนุ่มนุ่มนวลนะครับอ่ะ ขออนุญาตขึ้นรถนั่งครั้งแรกนะครับ นี่ ตัวนี้มันจะไม่มีกาดกันตัว มือตัวนี้นะครับ ผม อันนี้เป็นรถใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งมานะครับ โอ้โห ผมนั่งลงครั้งแรกความรู้สึกก็คือ ผมว่ามันนิ่มนิ่มนิ่มนะครับ นิ่มนิ่มกว่าห้าเจ็ดเบาะมันจะนิ่มกว่าห้าเจ็ดนะครับนี่ นิ่มกว่าห้าเจ็ดนะครับ สวยงามนะครับ โอ้จุกลมผม เลี้ยวไปเห็นจุกลมอยู่ด้านในครับเออก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับก็คือ มันจะไม่ไปขูดกับอะไรเยอะนะครับ พวงมาลัยก็ปรับได้นะครับ นี่ผมชอบอย่างนี้ครับขับสะดวกสบายนะครับ นี่ ชอบก็หนึ่งกองนี่แหละ ให้มาเป็นกองแก้วก็คือไม่ต้องเป่าเป่าเยอะ เอ่อบำรุงรักษาอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ว่าไปนะครับ ผมเออก็ถือว่าโอเคนะครับอืมก็คือเป็นรถขนาดกลางที่ลงตัวนะครับ แล้วก็ผมชอบตรง control นะฮะ control นี่นะฮะนี่ control มันอยู่ใกล้มือดีครับนี่ ใบมีดหน้าอยู่ใกล้มือนะครับ ผมนี่ control นะครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์ครับ เกียร์หลัก มีสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังก็รวมกันเป็น กระต่ายกับเต่านะครับ กระต่ายกับเต่าก็จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ ผมอืม อันนี้ control นะครับ ใบมีดกับดาบนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะว่ามัน เขาดีไซน์ออกค่อนข้างสวยงามนะครับ สวยงามลงตัวอยู่ครับ มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยเพิ่มตกแต่งไปนะครับ นี่มีกาด มีกาดกัน เศษไม้เศษอะไรด้วยครับหลังคาก็ไม่สูงเกินไปนะครับ นี่พอดีพันห้าเจ็ดหลังคาสูงมากครับ สูงแล้วก็ท่อควันมันจะเข้าตาเรานะครับ ผม เอาคันใหม่อะไรใหม่ๆก็ดีหมดแล้วครับผม แต่คุ้มค่านะถ้าสมมตินะใครที่กำลังจะออกนะครับผม แนะนำว่า หกสองกับ ห้าเจ็ดเนี่ยผมให้มองตัวเจ็ดศูนย์มาเลยนะครับหนึ่งช่วงนี้เขามีแคมเปญที่ค่อนข้างดีนะครับตอบโจทย์ดีเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับผม <laughs> ดีบอกเลยว่าดีนะครับผมนี่มาดูล้อก็เวทได้เวทสองก้อนเหมือนเอ่อแปดแปดเลยนะครับโซ่ก็ ขนาดใหญ่ครับปรับปรุงแล้วนี่แขนก็ขนาดใหญ่เลยตัวเป็นเป็นเป็นล่าสุดของ เอ็ม เจ็ดสิบ ที่จะ เอ่อ เลิกเลิกผลิตแล้วเป็นเจ็ดห้านะครับก็จะเป็นเนี่ยกระบอกเขาก็ ทำมาอย่างดีนะครับ ใหญ่เลยนะครับใหญ่ คุ้มค่าครับนี่แขนยกก็ประมาณยี่สิบกว่ามิลนะครับนี่ ซับดามซับด้วยประมาณสิบเก้ามิล เนี่ยที่ลากจูงก็ใหญ่เลยครับใหญ่มากนะฮะ เออแขนกลางนี่ก็นี่เห็นไหม มันก็ดีออปชั่นอย่างนี้นะครับนี่ตัว ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ นี่ตัวปั๊มข้างหลังครับกระบอกช่วยยกไม่ใช่ฝาอยู่ใต้เบาะแล้วนะ ไม่ใช่เป็นฝาไฮฝาอะไรนะครับแยกอิสระนะครับซ่อมบำรุงรักษาง่ายนะครับผมอ่า ง่ายนะครับ ไม่กี่ตังค์หรอกครับถ้ามันรั่วซึมนะครับเดี๋ยวว่าเป็นรถเปราะบางนะครับอยู่ที่คนใช้มากกว่านะครับอืมผมคิดว่านะอยู่ที่คนใช้มากกว่านะครับ เออคุณจะใช้แบบไหนใช้ดีหรือใช้ ไม่ดียังไงนะฮะ เออใช้ไม่ดูแลรักษาบำรุงรักษามันก็ ไม่ดีนะครับผม ถ้าคุณใช้แล้วแล้วบำบำรุงรักษาเนี่ยมันก็จะดีนะครับผม ถ้าใครอยากได้ฐานล้อกว้างกว่านี้นะครับก็เอาเอาเอา เอาล้อออกมาก็ได้ครับ เปลี่ยนล้อนะครับสลับล้อก็คือ เอากระทะมาไว้ข้างนี้ ข้าง ข้างอ่าสลับกระทะนะครับมันก็จะนูนออกไปนะครับผมเนาะ สลับได้นะครับล้อหลังล้อหน้านะครับผม เออ ว่าเดิมๆก็สวยแล้วล่ะ <laughs> เดิมๆสวยไหมครับ เอฟ ซี เห็นด้วยไหมครับนี่ เป็นตัวใหม่ไฟไฟมีไฟข้างแล้วก็ไฟนี้ด้วยครับ เป็นตัวใหม่กองแก้วนะครับตัวนี้ อืม นี่ตัวตั้งโลกมาโอ้มีที่อัดจระบีด้วยครับโอ้ แถมมาให้ด้วยรุ่นใหม่รุ่นรุ่นก่อนๆน่าจะไม่มีตัวนี้นะ หรือมีก็ไม่แน่ใจนะครับ โทษทีนะครับผมก็ไม่สันทัดนะครับนี่กระบอกก็ใหญ่นะครับกระบอกตัวนี้ก็ใหญ่กว่าห้าเจ็ดหกสองเลยนะครับ คานตัวนี้ก็ใหญ่นะครับปึ๊กเลยนะครับผม ใบมีดก็ใหญ่นะครับ ลงตัวนะครับผม ขนาดยางหน้านะฮะก็น่าจะเท่ากับห้าเจ็ดเก้า เก้าจุดห้า ยี่สิบสี่นะครับ เก้าจุดห้า ขอบยี่สิบสี่นะฮะยางหน้าได้เป็นบิสโตนนะครับผมบิสโตนนะยางหลังก็จะเป็น สิบหก จุดเก้า ขอบสามสิบนะครับเป็นโอตานินะฮะนี่เบียดเบียดมาพร้อมสองก้อนนะครับ สองก้อนเลยนะครับผมอ่าเป็นรุ่นตัว เป็นรุ่นตัวเอ่อ รองรับ บี ยี่สิบ นะครับรองรับ บี ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ โอ้โหแผ่น รู้สึกว่าแข็งแรงน็อต แน่นหนามากนะครับตัวนี้มีกาดถังเหล็กให้นะครับมีกาดเหล็กให้ตอนตัวนี้นะ กาดน้ำมันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปดูข้างนี้ก่อนนะครับ เอ่อตัวนี้ก็ชอบชอบอยู่ดีไซน์ของเขาสวยดีครับอ๋อเป็นถังน้ำมันนะครับผม อันนี้ถังน้ำมันเหล็กหรือเปล่า อ๋อเป็นถังน้ำมัน น่าจะเป็นถังน้ำมันโอ้มีที่อัดตระบีอยู่ด้านล่าง อันนี้สายชัตเทิลหรือเปล่าครับผมอืม อันนี้กาดความร้อนนะครับ อ่ะก็โอเคแล้วครับผมเจ็ดศูนย์ลงตัวนะครับ สำหรับผมนะ อืม รับประกันสองปีหรือ สองพัน ชั่วโมงนะครับ สยาม KUBOTA คอมพิชชั่น อ่ะถือว่า ลงตัวนะครับ เอาคลิปนี้ขออนุญาตไปทำสัญญงสัญญาก่อนครับผม เครดิตก็ผ่านแล้วแหละครับ <laughs> ไม่มีเงินซื้อสดก็ผ่อนเอาไปก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูชัดๆนะครับถึงบ้านก่อนนะครับ เอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวผานด้วยครับว่าเอาผานตัวไหนเนาะ โอเคนะครับผานกวนนะครับผม สวัสดีครับใครสอบถามรายละเอียดยังไงความคุ้มค่ายังไงออกรุ่นไหนดีสอบถามได้นะครับ อย่าให้ ความอยากได้ นะครับบีบบังคับเราไปเอารุ่นผิดนะครับผม หรือรุ่นที่ไม่ตอบตอบโจทย์ ในการใช้งานนะครับผมสอบถามพี่ๆเพื่อนๆไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ